สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะมา มีปราชญ์เพิ่นมานำเสนอ องค์ความรู้เกี่ยวกับ การเก็บเม็ดพันธุ์พริก เดี๋ยวจั่งใด ให้เพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะ อ้าว สวัสดีค่ะ อธิบายให้ฟังแหน่
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บเม็ดพริกนะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ แล้วก็นำไปปลูกในฤดูกาลต่อไปนะครับ พริกที่ผมให้ดูวันนี้ครับจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงกาญนะครับ ซึ่งพริกตัวนี้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับณวันนี้ ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนะครับ แล้วก็ตลาดนี่ มีตลอดนะครับ มีออเดอร์สั่งตลอด เพียงแต่ไม่มีพริกขายนะครับ ซึ่งก็ ขอแนะนำ ให้ทุกท่านนะครับ ถ้ามีที่สูงๆหน่อยนะครับ คือไม่แฉะน้ำนะครับ ที่สามารถจะปลูกพริกได้นะครับฤดูฝนเนี่ยจะเป็นราคานะครับ ราคาจะดีมาก นะครับ แล้วทีนี้นะครับพริก ที่เป็นราคาเนี่ยจะเป็นพริกบ้านนะครับ หรือว่ากะเหรี่ยงเนี่ยนะตระกูลกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงกาญบ้างกะเหรี่ยง พัทลุงนะครับ หรือพันธุ์ที่ เอามาปลูกที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละครับกะเหรี่ยงกาญ ซึ่งตลาดใหญ่นะครับก็อยู่ที่กิโลกรัมละ120 บาท สำหรับตลาดบ้านเราก็อยู่ที่100 บาทนะครับ แล้วผมจะสาธิตวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ให้ดูนะครับ คือเราต้องเลือกพริกที่มีลูก นะครับ ใหญ่นะครับ ผลใหญ่ นะครับ แล้วก็แก่จัด ออกสีแดงๆนะครับ คือตัวนี้จะยังไม่จัดนะครับ ถ้าเวลาเราผ่าแล้วนะครับ เม็ดเขาจะมีสีออกน้ำตาลบ้างนะครับ สีขาวบ้าง ซึ่งสีขาวนี่จะเป็นเม็ดที่ไม่แก่เต็มที่นะครับ เวลาเราไปเพาะอาจจะไม่เกิดนะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงนี่ครับ จะมี เม็ดที่แก่สมบูรณ์นะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลเวลาเราผ่าแล้วนะครับ ผ่าแล้วก็เขี่ยเอาเมล็ดออก จากนั้นเราเอาไปแช่น้ำนะครับ เพื่อที่จะ ให้เมล็ดที่มันลีบนะครับลอยขึ้นแล้วช้อนออกนะครับ นี่ครับลักษณะที่เรา เอาผึ่งไล่ลมนะครับ ไล่ความชื้นออกหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้เก็บไปทำพันธุ์ได้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์งอกก็อยู่ที่ ประมาณ 90% นะครับ อันนี้จะ เลือกออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีเม็ดดำๆเราก็จะเขี่ยออกให้หมดนะครับ
มีจำหน่ายไหมคะ
ก็พร้อมจำหน่ายให้กับเกษตรกรท่านใดที่ต้องการอยากจะปลูกนะครับ วิธีการ เก็บนะครับก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ส่วนมากผมจะปาดครึ่งอย่างนี้ครับ แต่ก็จะเผ็ดหน่อยนะครับ ก็นวดนวดนวดแล้วก็บีบออกเลยครับ ไปอย่างนี้นะครับ ก็เขี่ยออกมานะครับ แต่ ใส่ถุงมือจะดีนะครับ นี่แหละครับ ถ้าใส่ถุงมือก็จะไม่แสบไม่ร้อนนะครับ คือออกมาแล้วก็จะมีเม็ดที่ อาจจะเป็นเม็ดที่ลีบไม่งอกเม็ด ที่เป็นสีดำๆก็มีนะครับ ทีนี้เราเอาไปแช่น้ำเพื่อที่จะให้เม็ดลีบมันลอยขึ้น แล้วก็ชอนออก จากนั้นเราก็ผึ่งให้แห้งนะครับ หรือว่าตากแดดให้แห้ง ทีนี้เราก็มาคัดแยกนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างตัวนี้คือ ยังไม่ได้คัดเม็ดดำออกนะครับ ต้องคัดเขี่ยออกให้หมด เอาแต่เม็ดที่ ขาวๆนะครับ แล้วก็พร้อมจำหน่ายครับ คือถ้าเป็นพริกที่ไม่แก่จัด นะครับ สำหรับการ เอาเม็ดพันธุ์เนี่ยส่วนมากผมจะเอา ถ้าเม็ดไหนสมบูรณ์จะออกเม็ดจะเป็นสีขาวๆนะครับ ขาวสะอาดมากนะครับ นี่ครับ พร้อมเป็นเม็ดที่ได้คุณภาพนะครับ คือเราต้อง ดูเม็ดพริกด้วยว่าต้องสมบูรณ์ ถ้าอันไหนไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอานะครับ เนี่ยครับ แต่ต้องใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือ
จำหน่ายยังไงคะ
ก็ขายเป็นกรัมนะครับ อย่างที่เขาขายก็ประมาณสัก 20 กรัมก็ 600 กว่าบาทนะครับ 50 กรัม ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะเป็นคัดเป็นเม็ด เป็นร้อยละก็ได้นะครับ แต่ไม่แพงหรอกครับ ราคาก็ไม่แพง นะครับเหมาะที่จะเอาไปปลูก
สนใจ ค่ะ
จำหน่ายหน้าฝนหรือว่าเอาไปปลูกเพื่อที่ จะ เก็บกินในครอบครัวก็ได้นะครับ ที่สวนของเราก็มีจำหน่ายนะครับ เม็ดก็จะ นี่หลังจากที่เราไม่ได้ส่งตลาด วันนี้เราไปส่ง 20 กิโลนะครับ กิโลละ 100 บาท พริกก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ เม็ดพันธุ์ก็ยังมีพอแบ่งให้พี่น้อง
ค่ะเดี๋ยว
ทุกท่านที่สนใจนะครับ
ติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ